สวัสดีครับ ผมนาย Punyapat Bunkue นะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกแปดสามศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เก้าสามแปด ครับ ผมคณะ เทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ครับ สาขาอาหารและโภชนาการ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิชามหาลัยสีเขียวนะครับ ที่จะมาแต่งกลอนแปดเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ มานี่พี่จะสอนอีกสักข้อ เรื่องขยะอย่ามัวทำเฉยเฉื่อย ให้แยกไว้ตามชนิดอย่าละเลย ของที่เคยทิ้งไปอาจมีค่า ต้นไม้ปลูกเพิ่มไว้ให้ร่มเงา จะบังแดดให้เย็นไม่ร้อนผาว โลกจะเขียวสดใสทุกเวลา สัตว์ป่าได้พึ่งพาอาศัยกัน มานี่พี่จะสอนด้วยรักแท้ ให้รู้แน่ทรัพยากรนั้นสำคัญ ถ้าเราช่วยกันไว้ทุกคืนวัน โลกของเราจะสวยน่ารื่นรมย์ จำไว้นะน้องรัก ฟังพี่ว่าทรัพยากรเหมือนขวัญค่าล้ำสม รักธรรมชาติด้วยใจไม่ระทม โลกจะกลมเกลียวสุขทุกชีวา ขอบคุณครับ